เอาไปนำเราบานี่กะเพิ่นก็ดูแลดี เพิ่นแต่ว่าควายนี่เจ้าของดูแลเองเพราะว่าเป็นควายเจ้าของ
ครับ
แล้วก็จูงจูงเข้าไปก็คิดว่าจะน่าจะตกรอบอะครับ ถามว่ามีนอกมีในบ่ตั้งแต่เอาควายไปบ่มีเงินจักบาท
ครับผม บ่มีนะครับพี่น้องเฮาของดีจริงคือได้นะครับ
ครับ เราบานี้ก็จนว่าให้ให้แล้วบานี้ก็ดีใจแฮงก็กำลังสิกลับก็เลยท่าก็เลยถ่ายทีมงานนำ
ครับผม
เพิ่นก็เลยเอาอ่ารุ่นรุ่นที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยไปประกวดกัน
ครับ
ก็เลยเพิ่นเลยบอกว่าคือบ่เข้าไปนำเพิ่นผมก็บ่รู้เรื่องเนาะแบบเป็นคนใหม่
ครับ ครับผม ครับ
ก็เลยจูงเข้าไป
ที่ยังรักแต่มันก็ต้องทน ยอมจากเธอไปให้เขาและเธอนั้นคู่กัน ขอร้องให้เธออย่าส่งยิ้ม
โอ้นี่เลยพี่น้องเฮานี่เอองวดวังหันไทยอยู่ในคอกนะครับพี่น้องเฮาเลยบ่ปานใด
มาลูกมา
มางวดนี้มาเบิ่งโตจริง เต็มๆอยู่เดือนเลยมื้อนี้สุดรอเด้พี่น้อง แกรนด์แชมป์หมาดๆเลยเด้นี่ แกรนด์แชมป์หมาดๆเลยนะครับผมเจ้า ขวัญสยามนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งโตกันแบบเต็มๆยืนอยู่ข้างนอกเลยพี่น้องเฮามื้อนั้นอยู่ในคอกนะครับมันบ่ปานใด มื้อนี้ก็ให้มาเบิ่ง ตัวข้างนอกนะครับพี่น้องเฮาสวัสดีครับท่าน
ครับ สวัสดีครับ
จำกันได้บ่ผู้พี่น้องเฮา
จำได้เหรอเนาะ
ว่าอย่าแฟนเพจเฮาจำได้บ่สนดอกเพราะว่าผมเคยมา
<laughs> ครับ
ลงไอ้ขวัญสยามให้เบิ่งเที่ยนึงแต่ว่าตอนนั้นมันอยู่ในคอกเนาะท่านเนาะ มันก็เลยบ่นั่นปานใดแต่ว่ามีข่าวดีเว้าสู่ฟังได้รางวัลหยังมาแน่กว่าวังหัน
ได้รางวัลที่หนึ่งกับแกรนด์แชมป์ครับ
พุ่นล่ะเป็นไดพี่น้องเฮารุ่นได้ครับ
<laughs> รุ่นใน สามสิบเดือน ไม่เกินสามสิบเดือน
ครับอยู่ประกวดอยู่
ยุบรบือครับ
บอระบือนะครับ
ครับ
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อพี่น้องเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถือว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายปีได้นี่ครับถือว่าเป็นเรื่องมงคลส่งท้ายปี แถมว่าที่สำคัญคือเฮาเป็นมือใหม่พร้อมแม่นบ่ครับ
มือไม่เข้าไปค้น ค้นนี่ไม่จ๋าเลย
ครับผมมือใหม่หรอกอะ ตัวผู้ตัวนี้ก็ไม่ให้กันครับพี่น้อง
ไม่จ๋ากันครับ ไม่ต้องไม่ไปต้องกัน
ไม่ ไม่ก็ไม่ไปต้องกันถ้าว่าเราที่สำคัญ
แม่มาเกาดังนะ
เฮาสยบจักหน่อยเนาะสยบข่าวจักหน่อยว่า พี่พี่น้องคนเลี้ยงควายเฮาหลายคนเพิ่นก็ เพิ่นก็เข้าใจผิดกันนะครับ อันนี้คือเฮาได้มาแบบบริสุทธิ์เลยเนาะ
แมนครับ
บ่ได้มีนอกมีในเนาะ
ไปแบบผมมีเงินเลยครับ <laughs> ไปแบบ
ครับผม ก็คือเอาไป
ไปแบบใหญ่ส่วนไป
ครับผม แล้วสุดท้ายเฮาก็ได้แชมป์มา
ได้แชมป์ที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นแฟนเพจผมที่ที่ที่เคยมาคุยกันที่เคยเว้ากันว่ามันมันนั่นมันบ่มีหรอกพี่น้องเฮาแต่ของดีจริงนะครับผมของเฮาดีจริงมันต้องมีจักรางวัลล่ะนะครับผม
ตุด
เพราะนั้นถึงแม้ว่า เฮาบ่ได้จักรางวัลก็บ่ต้องเสียใจพี่น้องเฮา
มื้อนี้บ่นิ่งปานใดเมื่อยเบิดมื้อแล้วบ่ได้นอนเลย
ครับผม ก็บ่ต้องเสียใจเนาะครับเนาะท่านหมูเนาะเพราะว่ามันก็ ปีนี้บ่ได้สนามนี้บ่ได้เอาไปสนามไหม
ครับ
ครับ ผมมันต้องมีจักสนามที่มันเป็นของเฮานะครับ แต่ว่าบังเอิญไอ้ขวัญสยามนี่เราก็ถือว่า ถือว่าเรามาเต็มเนาะ
เราเก่งในตัวเราเอง
เราเก่งในตัวเราเราก็เลยได้พอเราเป็นไผวะครับ พอเรา
ไอเป็นท่องสยามครับ
ท่องสยาม
ครับ
เมื่อกี้เว้ากันก้อนเขาไล่กันมันมีซื้อตามบัตรประชาชนวางใดก่อนท่องสยามนี่
เป็นลูก ไอซื้อไอตัวเนี้ย ตัวนี้มีซื้อตามบัตรประชาชน
อ่าขวัญขวัญเอก
ขวัญเอกครับ
ขวัญเอก
จ้า
ขวัญเอก
พอเพิ่นเนาะ
บอบอครับ เราเป็นขวัญเอก
อ๋อเนี่ย
ครับ
โอ้นี่ขวัญเอก
แล้วคือว่าขวัญ
เราซื้อขวัญเอก
ขวัญเอก
ครับ แต่ว่ามาอยู่นำผมผมไปตั้งชื่อว่าขวัญสยาม
อ๋อ แต่ว่าพอเรานี่คือท่องสยาม
ท่องสยาม
เออพี่น้องเฮาท่องสยามกับต้องหันกับไปอุดรเนาะ
ครับ
เพิ่นไปโชว์อยู่อุดรอยู่
ครับ
พี่น้องไปนำเบิ่งเอาเด้อนี่คือท่ายาทของท่องสยามครับ แล้วก็มื้อนี้ก็พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับ พี่น้องเฮามือไม่ไม่ทั้ง
ไม่หัดครับ
สองเลยนะครับ ผม แต่ว่าผมเคยมาทวงแล้วว่าเล่ารอนะครับ พี่น้องเฮาที่สำคัญเล่าหลังตรงเห็นว่านั่นนั่นเห็นว่าเบื้องหลังเราเด้อพี่น้องเฮาแล้วเราก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วบัดนี้
ครับ
หลังจากได้แชมป์ได้หยังแล้ว มีโครงการจะเลียดหลอดป่ะครับ
บ่ทันได้คิดว่านั่นครับ เพราะว่าเฮ็ดหยังบ่เป็น
อ๋อเฮ็ดบ่ได้เป็น
คือคือ คือใหม่อีหลีเลยเฮ็ดหยังบ่เป็นครับ
ไม่อีหลีเนาะ บ่แต่ว่ามันสิลังหาเพิ่นมีทางหมอทางหยังเพิ่นมาขอเลียดจังซี่
ก็ยินดีครับ
ก็ยินดีเนาะ
แต่ว่าก็มาปรึกษาเอาเพราะว่าเหมือนผมเฮ็ดหยังบ่เป็น
เออพอเฮาก็บ่ทันนึงเฮาก็ไม่
ครับ ครับใหม่ครับ
อันนี้ยอมรับไม่ๆเลยนะพี่น้องเฮาเพราะ
ครับใหม่เลย
ครับผม แต่ว่าคันมันสิพัฒนาไปถึงขั้นนั้นก็ก็จังว่ากัน
ครับ แต่ไปประกวดก็ไปลง ลงบ่เป็นให้เพิ่นลงให้
ครับผม <laughs> เจ้าของก็บ่ได้จูงเอา
<laughs> ให้เพิ่นไปลงให้ บ่ครับเฮ็ดบ่เป็นบ่กล้าจูงย้าน
<laughs> ครับผมมันก็เป็นจังซี่แหละครับ มันสิมีจูงในคอกกับจูงอยู่สนามเด้
คนละอย่างกันครับ
กันจูงอยู่สนามผู้บ่ผู้ผู้บ่เป็นก็ควายส้นกันเด้ครับ
ครับ
อันนี้บอกตรงๆเลยเด้อครับผมมีแต่ควายเถือกควายผูไป แถมมีควายแม่เกิดมีควายตัวแม่ไปที่มีอาการติดสัตว์ขึ้นควายเถือกหลายๆตัวเนี่ยอยู่วงไหนพี่น้อง เพราะนั้นเขาก็ต้องศึกษาเนี่ยจักหน่อยนะครับ ตอนนี้ขวัญสยามเพิ่นสูงเท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้
สูงร้อยห้าสิบหกครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนนะครับก็ยังเพิ่นได้เต็มควายนะครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่งจะอายุเพิ่งจะสองปีเท่าไหร่ครับ
สองปีห้าเดือนครับ
สองปีห้าเดือนนะพี่น้อง แต่ว่าสองปีห้าเดือนมากขนาดนี้ก็ก็ถือว่าสุดยอด ตอนนี้มีคนมาผสมน้ำบ่ครับ
เพิ่นถามอยู่ครับ
เนาะ
เพิ่นถามอยู่บัดนี้ก็เลยว่าบ่ทันเฮ็ดคอก เพิ่นมีคนมาถามอยู่สี่คน
อ๋อ
ผมก็เลยว่าเจ้าของควายก็ใหม่ควายก็ใหม่ขอเวลาก่อนจังซี่นะครับ
ครับผม ครับผม แต่ว่าก็มันก็สิเป็นไปละพี่น้องเฮาเพราะว่ามันมันก็
ครับ
มันก็มาถึงมันมันมาถึงระดับนี้แล้วนะครับ พี่น้องเอ้าสนามแรกได้แชมป์เลยนะครับ
ครับ
พี่น้องขวัญสยามถือว่าเราเก่งด้วยตัวเรานะครับ เบิ้งหุ่นเราหลดนะครับ หัว ไหล่ท้าย หุ่นเราได้หมดนะครับ พี่น้องเฮาสมกับที่เราได้แชมป์มานั่นแหละนะครับ ผมก็ดีใจเด้พี่น้องเพราะว่าผมก็เป็นเกียรติเป็นเพจแรกเด้ ที่มาไทยเราลงเพจนะครับ
แต่เราไล่ถุงอยู่เหรอ
เจ้า เจ้าของฟาร์มเพิ่นก็ให้ผมมาเป็นเกียรติเพจแรกคือกัน ผมก็เออ ผมก็ดีใจคือกันนะครับ พี่น้องเฮา ผมไทยควาย เป็นช่องแรกเราเพิ่นเอาไปประกวดนี่เพิ่นได้รางวัลมาผมก็ดีใจครับ ผม แต่ว่าตอนนี้คันน้ำบ้านเฮานี่มีมีมีมาผสมน้ำบ่ครับพี่
เพิ่นนี่แหละครับเพิ่นมาถามแถวบ้านนี่แหละ
อ๋อแถวบ้านเนาะ
ครับหมู่บ้าน
แต่ว่าจริงๆสองปีห้าเดือนกับพ่อแล้วเลย
เพิ่นก็มาถามหมู่บ้านผมก็ได้ว่าท่านเฮ็ดคอกเดี๋ยวขอก็เด้อได้ว่าจั่งซี้
ครับผมกับกับพ่อเฮ็ดแล้วล่ะครับ เพราะว่า
ครับ
ควายสองปีห้าเดือนก็เทียบกับคนกะ ก็อายุประมาณยี่สิบปียี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ครับผม
นะครับ ผมคือควายปีหนึ่งสิเทียบกับคนอายุ สิบปีครับ
ครับ
ประมาณแปดถึงสิบปี
ก็เลยอั่นอ่าเพิ่นชวนก็เลยอยากเอาลองไปนำเพราะว่า
ครับ ครับผม
ให้เพิ่นได้การันตีว่าควายเจ้าของงามงามส่ำใดจั่งซี้นะครับ <laughs>
อ๋อครับ ผมมันงามเลยพี่น้องเฮามันได้หมดเด้หน้าหัวหน้าเขา หัวไหล่ไทยเอิกบักเผาขา ได้หมดครับพี่น้องเฮาสมแล้วครับที่มือนี้เราจะได้แชมป์นะครับ พี่น้องพี่ขวัญสยามนะครับ ผมฟาร์มเฮาอยู่ไสก่อนครับฟาร์ม
อยู่บ้านหนองสวรรค์ครับ
หนองสวรรค์
ครับฟาร์มอยู่บ้านหนองสวรรค์
ตำบล ตำบลบ้านเหล่า
ตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝาง ครับ
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดสนใจอยากจะ
อยู่ข้างวัดสามสวนมาเลยครับ
ได้ ครับผมอยากได้พันธุกรรม
จับ จี พี เอสมาเลย
อยากได้ พันธุกรรมเล่าอยาก ได้ลูกพันธุกรรมเล่าไปพัฒนาต่อกะ มาคุยกันครับพี่น้องเฮาเพราะว่า ซ้ำนี่ครับพ่อผสมจริงขันบ่ได้บ่บ่อยบ่หยังจนเกินไปบ่ บ่เล็งต่อสัปดาห์จนเกินไปได้ครับ
ครับอ่าสำหรับคน เลี้ยงควายกันเด้อครับ มื้อนี้ก็ดีใจเพราะว่าลูกชายไป ได้ที่หนึ่งกับได้แกรนด์แชมป์ ก็จนว่าไห้อยู่ในสนามหมดแล้วครับเพราะว่า
โอ้
เพราะว่าดีใจแบบว่า บ่เคยบ่เคยมีควายที่ได้เข้าไปแบบนั้นซั่นแล้วก็ ไปโดยที่บ่มีเงินจักบาทพร้อมเพิ่นก็ดูแลดี เพิ่นแต่ว่าควายนี่เจ้าของต้องดูแลเองเพราะว่าเป็นควายเจ้าของ
ครับ
แล้วก็จูงจูงเข้าไปก็คิดว่าจะน่าจะตกรอบอะครับเพราะว่าควายเพิ่นมีตัวงาม
ครับผม
บาดนี้ก็บ่รู้ว่ามันไปเข้ารอบได้แบบใด
ครับ
ก็ โดยกรรมการเพิ่นการันตี
ครับ
บาดนี้ก็ห้าแปดโตวสุดท้ายห้าโตวสุดท้าย จนจนมาเป็นได้ที่หนึ่ง ก็จนบ่ได้ไห้ใส่ควาย
ครับผม
<laughs> ดีใจหลายเพราะว่าบ่เคยมี
ก็ถือว่าอันนี้ถือว่าเฮาเฮาได้แบบบริสุทธิ์เลยเนาะครับ
ครับปลื้มเลยล่ะ
คือเฮาการันตีเลยว่าบ่มีนอกมีใน
แม่นครับ
บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ถามว่ามีนอกมีในบ่ตั้งแต่เอาควายไปบ่มีเงินจักบาท
ครับผม บ่มีนะครับพี่น้องเฮาของดีจริงคือได้นะครับ
<laughs> ครับ แล้วบาดนี้ก็จนว่าไห้ไห้แล้วบาดนี้ ก็ดีใจแฮงก็กำลังสิกลับก็เลยท่า ก็เลยถ่ายทีมงานนำ
ครับผม
เพิ่นก็เลยเอาอ่ารุ่นรุ่นที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยไปประกวดกัน
ครับ
ก็เลยเพิ่นเลยบอกว่าคือบ่เข้าไปนำเพิ่นผมก็บ่รู้เรื่องเนาะแบบเป็นคนใหม่
ครับ ครับผม ครับ
ก็เลยจูงเข้าไป พอจูงเข้าไปเพิ่นเลย อ่าให้ได้แกรนด์แชมป์คือถ้วยนี่แหละครับนี่
อ๋อ
ครับ
ก็คือได้รุ่นนี้ก่อน
ครับ
ได้ถ้วยน้อยนี่ก่อน
ได้ถ้วยน้อยนี่ก่อน
บาดนี้มันก็มีหลายรุ่นเนาะ
ครับ
เอาไปมาเพิ่นก็เลยว่าเอา
ก็เลยเอาแชมป์ต่อแชมป์มาแข่งกัน
แชมป์ต่อแชมป์มาใส่กัน
ครับ
เขาก็เลยได้อีก
ก็เลยว่าคิดว่าสิได้เด้ก็เลยได้อีก
ครับผม ก็เลยได้เป็นถ้วยใหญ่มาเนี่ยโอ้ถ้วยแกลนนี่เนาะ
ครับ ครับ
โอ
ถ้วย้นี้ดีใจจนไห้
ครับ
ถ้วยนี้ดีใจค่ะก็ถ้วยแรกอีก
โอ้ คือว่าสองเด้ง
ถือว่าสองเด้งแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิต
ครับผม
ทั้งควายทั้งคน
ครับ
ก็เลยแบบว่าจักสิบรรยายไปแบบใดก็เลยแบบว่าเอ้ากับพัฒนาไปนำกันสำหรับคนเลี้ยงควายจังซี่นะครับ
ครับผม อ่าโอเคครับ